ตอนนี้เราก็จะลงไปเล่นน้ำกันนะคะทุกคนวันนี้ มานี่ก่อน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพาหลานสาวมาเล่นน้ำนะครับ นี่นะครับหลานสาวก็กำลังจะดึงไปครับดึงไปไหนไม่รู้ครับเมื่อกี้ก็ดึงไปที่อื่นครับ นี่เหรอ ทำมันดึงหน่อย โอ้น้องแบ๊เป็นงูนะ
แม่นกขวดเจนะแม่
ที่ไหนลึก ไปสิ ที่นี่ไม่รู้เหรอ
อากา
ที่นี่ไม่รู้เหรอ ลึกอยู่มั้ง
ไม่ลึก
เดี๋ยวพูดนำ เดี๋ยวเล่นน้ำเลย
ระวังนะธีรพร แฟนก็กำลังจะลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะ
เอาละขอไปเล่นน้ำก่อนนะครับทุกคน มีก้อนหินไหมเดี๋ยวบอก แป๊บนึง
ตอนนี้แฟนก็กำลังลงไปเล่นน้ำแล้วนะทุกคน บรรยากาศนะคะวันนี้ร้อนมากที่บ้านร้อนมากค่ะทุกคน
ร้อนมากครับทุกคนมาเล่นน้ำกัน อ่า
อันนี้ เขาดำน้ำกันแข่งกันนะคะทุกคนจะดูว่าใครชนะ ดูนะคะว่าใครจะชนะรอบสองค่ะรอบแรกหลานสาวชนะนะคะรอบแรกแฟนดำน้ำได้แค่เก้าวินะคะหลานสาวได้สิบหกวิ รอบสองแฟนขึ้นมาก่อนแฟนขึ้นมาสิบสี่วิแล้วก็ หลานสาวขึ้นมาสิบแปดวินะคะทุกค
ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย
น สวยมาก โอเค เขาแข่งกันนะคะทุกคนว่าใครจะมาแตะก้อนหินได้ก่อนคนนั้นชนะนะคะ สุดท้ายหลานสาวชนะค่ะ ไปไหนเราก็ไม่รู้คนนั้นอ่ะไปไหนก็ไม่รู้ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว เขาบอกว่ามาแตะมาแตะก้อนหินที่นี่นะ
ปลาเยอะมากเลย
แย่ละ
ตัวไหน
เขาสองคนคุยกันอะไรไม่รู้นะคะกำลังจุ๊จี้จุ๊จี้จุ๊จี้คุยกันอยู่
เดินได้แล้ว กระโดดเยอะ
กระโดดสิหลานสาวจะกระโดดช่วยดูโอ้ เยี่ยมมาก
มาเลยมาเลยอะไรของมึง
วันนี้มาเล่นน้ำเป็นไงกันบ้าง
วันนี้มาเล่นน้ำเป็นไงบ้างครับคุณผู้หญิง <laughs> อย่าหัวเราะสิเดี๋ยวหัวเราะตามนะ <laughs> วันนี้มาเล่นน้ำรู้สึกว่ามีความสุขและ happy ไหม มีความสุขไหมธีรพร happy เปล่า แต่น้ำมีความสุขมากนะเพราะน้ำไม่ได้เล่นน้ำมานานแล้ว แต่เสียดายนะไอคนนี้มามาไม่มาเล่นด้วยเนาะ เออเดี๋ยววันหลังมา
เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะกำลังจะติดต่อจะกลับแล้วค่ะ
หนาวมากแล้วนะคะ
หนาวมากเลยใช่ไหม
หนาว
อันนี้คือคน เล่นน้ำเสร็จแล้วก็กำลังกำลังจะกลับแล้วนะคะ
คุณทนไม่ทำไมไม่กลับทางเนี่ย
กลับฝั่งนู้นเลยไป
โอเคเหรอ กลับไปบนดอยอ๋อ ไฟน้ำก็ล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวไปกัน กลับไปทางนี้ ไม่ได้มากกว่า
ที่เราพอน่าเกลียดมาก
อะไร
น่าเกลียดมาก
ทำไม
เออใช่ไหม ไปไป
ก็มันเหมือนผีสกูลิงนี่
อืม
แล้วพี่มี สองสาม พี่มีไปไหนก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะแต่แม่ก็รู้ว่าน้องไม่ได้ยังไง ชุดมา มาจะเป็นชุด
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเปลี่ยนกลับอย่างนี้เลยไหนๆก็เปลี่ยนแล้วไปเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีกทีละพร
ไม่เปลี่ยน อาสดาไปจากคุณมาไอ้เนี่ย
กลับแล้วนะบ๊ายบายอุ้มเจอกันใหม่
บายบายมาดู กลับแล้วต้องเดินกลับแล้วพวกเราอ่ะ
เรื่องมันจะเดินกลับ มา
เราอยู่นี่นี่เอง
ติว
พ่อเราก็เลยไป นี่แหละเอา โอ้ของเราจะมา
เราจะกลับกันแล้วนะคะ
เอาพ่อต้องแฉะแล้วก็ ที่จะไม่บอกนะที่เลยนะ เหงาอ่ะ จะจะเดินที่บ้าน
จะกลับมาแล้ว
ไปบ้านกันนะครับเล่นน้ำเสร็จแล้วเด้อ
ไปกัน เราจะกลับกันนะคะหลานสาวนั่งที่นี่ค่ะ กลับบ้านกัน
ไป ไป
เขาอยากจะเพลคือที่นี่
โอ้ยผมหัวหัวผู้ใหญ่ไม่ฟัง
พอเรากลับมาถึงบ้านนะคะแม่ก็กำลังเผาขยะอยู่นะคะทุกคน
บอกขยะก็ไทยแหละ
แล้วแฟนก็บอกว่าหนาวมากนะคะจะไปผิงไฟเดี๋ยวเดี๋ยวดาราก็จะไปผิงไฟแล้วนะ
บอกกูไม่ได้บอกใน
ดาราก็ไปผิงไฟแล้วบอกว่าหนาวมากเดี๋ยวทีละพ่อก็ไปไปผิงไฟแล้ว <laughs> นี่ไปเล่นน้ำกลับมาบอกว่าหนาวมากเลยนะคะทุกคนดูนะคะผิงไฟกับขยะหอมไหม
หอมมาก
<laughs> หอมไหม
ต้องมานั่งกินข้าวด้วยนะ
ตะวันน่ากินข้าวด้วยเหรอ อ๋อ ไปเที่ยวพ่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ไม่เป็นไรอ้าเจ็บหลัง
เจ็ดล้านเหรอร้อนใช่ไหม
ร้อนหลัง